ไม่เจอเลยจริงๆ
หมดหวัง สองรายการแล้วหมดหวังจริง
ขอบคุณทีมงานมากๆเลยนะคะ
ๆนาเป็นบาปอยู่ในใจตลอด บาปมันอยู่ในใจนะ ไม่มีใครรู้
ทำใจไว้แล้ว
ป่าหญ้าเนี่ยป่าหญ้าเนี่ย
แม้ว่าภารกิจตามหาน้ำผึ้งก่อนหน้านี้เราจะเจอแต่ทางตัน
ไม่รู้ว่าญาติของไอ้ ญาติของไอ้แสนเนี่ยจะเอารับไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มีบ้านโน้นๆอ่ะ
ไม่รู้เลยนะ
มีเอกสารที่มีชื่อน้ำผึ้งอยู่อะครับ
ไม่มี
แต่อาจเป็นเพราะแรงภาวนา
ขอให้คนที่รอดเห็นด้วยเถิด สาธุ คนที่อยู่ในเหตุการณ์มีคนเดียวถ้าเจอคนเนี้ยอาจจะรู้ว่าหลานอยู่ไหน
ฟ้าจึงเริ่มเปิดทางให้เราเห็นแสงสว่างในความมืด แชทแห่งความหวังจากบุคคลปริศนาเปิดทางให้เราได้เดินหน้าต่อเพื่อไขปริศนาตามหาน้ำผึ้ง ศิริวัฒวงศ์ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ำคืนอันเงียบสงัดณกลางป่าดงดิบที่ถูกเรียกขานว่าหมู่บ้านยอดห้วยแก้ว อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ มีบ้านไม่กี่หลังที่ปลูกเพื่ออาศัยและทำกิน หนึ่งในนั้นคือครอบครัวของนายรวยพรหมเมืองและนางแสนโตสรเดช สมาชิกในบ้านมีลูกจ้างสองคน เด็กชายสมปองลูกชาย และน้ำผึ้งเด็กหญิงผู้ถูกนำมาฝากเลี้ยง หกชีวิตที่กำลังนอนหลับอยู่ จู่ๆก็มีเสียงบุคคลปริศนาเข้ามาเรียกหาเจ้าบ้าน นาทีนั้นความเงียบ เริ่มนับเวลาถอยหลังสู่โศกนาฏกรรม
ผมเป็นลูก แม่แสน
เป็นลูกแม่แสนกับพ่อรวย
ครับ
ใช่ครับ เขาคือเด็กชายผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกับน้ำผึ้งในคืนเหตุการณ์ฆาตกรรมโหดเจ้าของไร่ข้าวโพดที่บ้านยอดห้วยแก้วเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว
กำลังจะหลับอยู่แล้วครับ ก็มีคนมาเรียกอะไรแบบเนี้ยได้ยินเขาก็คุยกันอะไรกันผมก็นอนฟังใช่ป่ะ แล้วภาคนั้นก็ได้ยินเสียงปืน สามนัดครับ
เสียงลั่นไกปืนดังสนั่นไปทั้งหมู่บ้าน นายรวย นางแสนและลูกจ้างอีกหนึ่งรายเสียชีวิตคาที่เพียงชั่ววินาที
ตอนแรกผมไม่รู้นะผมก็นึกว่ายิงโดนโอ่งน้ำเพราะโอ่งน้ำตั้งอยู่บนบ้านใช่ไหมกลางบ้าน
หรอ
มันก็เสียง นึกว่าเสียงน้ำไหลแล้วนี่ หยดลงใต้ถุนน่ะ
แล้วมันคืออะไร
นั่นคือเลือดของแม่
แต่พี่นิ่งพี่ไม่ได้ร้องไห้
ช่วงนั้นยังไม่รู้เลยครับว่าพ่อแม่เสีย ก็บ้านมันยังมืดมันมีแค่ตะเกียงไง
อ๋อ น้ำผึ้งไม่ตกใจร้องไห้เหรอ
ไม่ก็เงียบกริบ พอสิ้นเสียงปืนนั่นแหละพอเงียบกริบเนี่ยเขาก็มารับแม่ของพ่อ พาไปอยู่อีกตอกนึงพอเช้ามาน่ะถึงรู้ว่าพ่อแม่เสีย
หลังจากผ่านค่ำคืนอันสุดสลด ชาวบ้านบ้านยอดห้วยแก้วจัดงานศพและก่อกองฟอนเพื่อเผาทั้งสามร่างอย่างเรียบง่ายในวันถัดมาทันที
เวลาเผาก็พ่อกับแม่กองฟอนเดียวกันลูกจ้างอีกกองฟอนหนึ่ง เผาก็เขาข้างๆบ้านแหละบ้านอยู่อย่างนี้บ้างแล้วก็ ตรงข้ามไป พี่ชายของ ของแม่ไปรับ
อ๋อ
ไปรับผมกับน้ำผึ้งมา
พี่ชายของแม่คือใคร พี่ชายหรือน้องชาย
ใช่พ่อเวิร์นใช่ไหม
พ่อเวิร์นเป็นพี่ชาย
มารับพี่กับน้ำผึ้งไป ยืนยันว่าน้ำผึ้งไม่ตาย
ไม่ตายครับ
สมปองในวันนั้นกลายเป็นเด็กชายที่กำพร้าทั้งพ่อและแม่ทันที ขณะที่น้ำผึ้งก็พลัดพรากจากครอบครัว เพราะเธอถูกนำมาฝากให้กับนายรวยและนางแสนเลี้ยงดู สองเด็กน้อยตาดำๆจึงไม่รู้ชะตากรรมว่าหลังจากนั้นจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรจนกระทั่ง พ่อเวิร์นมารับพี่กับน้ำผึ้งไป หอบกันไป สองพี่น้อง ไปอยู่ที่ไหนครับ
มาอยู่ มาอยู่ที่ลพบุรี วังทอง
ไปอยู่กับใครบ้างตอนนั้นอะ
ตอนนั้นก็อยู่อยู่ครบเลย น้ำผึ้งผม พ่อเวิร์นนะอยู่กันครบ
ทั้งครอบครัวของพ่อเวิร์นและบวกพี่เข้าไป น้ำผึ้งเข้าไป ชีวิตน้ำผึ้งเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็เป็นเด็กร่าเริงครับ มาอยู่กับพ่อเวิร์นไม่เคยด่าไม่เคยตี
โอ้โหด้วยความรัก
ดี ดีสุดๆเลยแหละครับ
อืม และตอนนี้ น้ำผึ้งยังมีชีวิตอยู่ไหม
ต้อนรับเช้านี้ด้วยข่าวสุดสลดค่ะ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมามีเหตุบุกยิงกัน เป็นเหตุมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สาม ราย ที่บ้านยอดห้วยแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เบื้องต้นทราบข้อมูลมาว่า ผู้ตายเป็นสองผัวเมียเจ้าของไร่ข้าวโพด ชื่อนายรวย พรหมเมือง และนางแสนโตสรเดช
ก็คือตอนเช้าอ่ะปกติพ่อก็จะเปิดวิทยุฟัง เป็นข่าว พอดีก็ข่าวก็บอกว่าเกิดการฆาตกรรม สามศพ เขาก็บอกชื่อเลยบอกฮิ มันมันป้ามันป้าเรานี่อะไรเงี้ยพ่อก็บอก
หรอ
อ่า แล้วหลังจากนั้นเราก็ยังเด็กอยู่เนาะยังยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเลยแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพ่อต้องไป แล้วก็ก็หายไปหลายวันอยู่เหมือนกัน กลับมาก็มีสมปอง แล้วก็มีน้องน้ำผึ้ง มาอุ้มน้ำผึ้งแล้วก็จูงแขนสมปอง
รอยต่อชีวิตของเด็กหญิงผู้กำพร้าที่ชื่อน้ำผึ้งถูกเล่าต่อให้เราฟังจากผู้ชายที่ส่งข้อความถึงเราครับ ในวันที่ไม่รู้ชะตากรรมหลังคืนโศกนาฏกรรม น้ำผึ้งถูกรับมาดูแลต่อที่บ้านโคกเจริญจังหวัดลพบุรีโดยพ่อเวิร์นโตสารเดชพี่ชายของนางแสนโตสารเดช น้ำผึ้งกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวโตสารเดชที่ถูกเลี้ยงดูด้วยความรักความอบอุ่นประหนึ่งลูกในไส้ ตอนนั้นในบ้านมีกันกี่คนครับที่บ้านที่โคกเจริญ
ก็มี มี มีพ่อเวิร์นมีแม่ลำดวน
เป็นผัวเมียกัน
ใช่แล้วก็มีพี่ชายผม
อ่าครับผม มีพี่ชายของพี่
ใช่ มีพี่ชายผมแล้วก็มีพี่สาวพี่แจ๋ว
มีพี่สาว
แล้วก็มีผม
มีพี่
แล้วก็มีสมปอง
อ๋อลูกมีสามคน
ใช่ครับ
ลูกของพ่อเวิร์นมีสามคนอ่าฮะแล้วก็มีสมปอง
ใช่ แล้วก็มีน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ครับ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นั่นนานไหมครับผม
ก็นานครับนานจนว่าผมอยู่ป ห้า ก็ย้ายมาโคราช
เขาได้ถามถึงเบื้องหลังเขาไหมว่าเขามายังไงเขาอะไรยังไงอะไรเงี้ยพี่น้องได้คุยกันไหมครับ
เขาเขาไม่เขาไม่เคยถาม
หรอ
เขาไม่เคยถาม
ก็ไม่มีชาวบงชาวบ้านพูดว่ามึงไม่ใช่ลูกบ้านนี้ มีไหม
มีแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ไม่เห็นสนใจอะไร
หรอชาวบ้านเขาพูดว่าอะไร
ใช่ครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่ลูกพ่อเวิร์นนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็รู้ แต่ว่าพอพอโตขึ้นพอใหญ่ขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับเขาจะสมองไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่คือหมายถึง
พัฒนาการช้า
พัฒนาการช้าใช่ครับ
อือฮึ น้ำผึ้งกับชีวิตใหม่ที่มีหลักฐานยืนยันตัวตนเพียงแค่อย่างเดียวคือใบเกิด แต่มันกลับทำอะไรไม่ได้เมื่อไม่มีพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดมายืนยันตัวตน เอกสารสำคัญใบนั้นจึงไม่ต่างอะไรกับเศษกระดาษแผ่นหนึ่งเท่านั้น เธอจึงไร้สิทธิ์ ที่จะได้เรียนหนังสือและไร้สิทธิ์ที่จะได้รับสวัสดิการในฐานะคนไทย
ตอนที่พ่อจะเอาเข้าโรงเรียน แล้วทีเนี้ย
อ๋อ
มันเข้าไม่ได้ เพราะเราไม่มีอะไรเลย ทีนี้พ่อก็พยายามที่จะเอาใบเกิดเนี่ยไปทำไปทำเพื่อจะให้เข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้าน แต่เผอิญใบเกิดอ่ะมันไม่ใช่ เราเป็นพ่อเป็นแม่เขา มันมีชื่อพ่อแม่เขาอยู่สุดท้ายก็ไม่ได้
น้ำผึ้งโตมาแล้วเขาทำอะไรครับพอเขาไม่ได้เรียนแล้ว
ก็รับจ้างมั่งเลี้ยงพ่อก็จะเอางัวเอาอะไรมาเลี้ยงอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยตรงนั้น ครับ
ตอนนี้พ่อเวิร์น เสียแล้ว
เสียแล้ว
แม่ลำดวน
เสียแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือพี่วุฒิ
เหลือพี่แจ๋ว
พี่แจ๋ว พี่ปอง
ใช่
พี่น้ำผึ้ง
ใช่
สี่คน
ใช่
คำยืนยันจากพี่ชายคนนี้ น้ำผึ้งยังมีชีวิตอยู่ สี่สิบ ปีกับปริศนาการพลัดพรากของเธอ ลุ้นคำตอบ อี พี แปด พรุ่งนี้ หกโมงเย็นพร้อมกันครับ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า